7. ทุติยกรณียวิมานว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่อุบาสกผู้รู้กิจที่ควรทำเรื่องที่ 2พระมหาโมคคลานะเถระถามเทพบุตรองค์หนึ่งว่า 935 วิมานมีเสาทำด้วยแก้วมณีสูงมาก วัดโดยรอบได้12 โยชน์ เป็นปราสาท700 ยอด ดูโอฬาร มีเสาประดิษฐ์ด้วยแก้วไพฑูรย์มีพื้นปูลาดด้วยแผ่นทองคำสวยงาม 936 ท่านสถิตดื่มกินอยู่ในวิมานนั้น มีทวยเทพพากันบรรเลงพิณทิพย์ดังไพเราะ ในวิมานของท่านนี้มีเบญจกามคุณอันเป็นทิพรส และเหล่าเทพนารีประดับด้วยอาภรณ์ทองคำฟ้อนรำอยู่ 937 เพราะบุญอะไรท่านจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่ท่าน 938 เทวดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามว่า เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทิศอย่างนี้ 939 เทพบุตรนั้นดีใจที่พระมหาโมคคลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า 940 บัณฑิตผู้รู้แจ้งพึงบำเพ็ญบุญต่างๆในภิกษุทั้งหลายผู้ปฏิบัติชอบ ซึ่งเป็นบุญญาเขตที่ใครๆถวายทานแล้วมีผลมาก 941 ข้าพเจ้าทำจิตให้เลื่อมใสในภิกษุนั้นว่า ภิกษุออกจากป่าเข้ามายังหมู่บ้านเพื่อประโยชน์แก่เราหนอ ดังนี้แล้วจึงได้มาอุบัติในหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ 942 เพราะบุญนั้นข้าพเจ้าจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า 943 ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ข้าพเจ้าขอกราบเรียนว่า เพราะบุญที่ได้ทำไว้ในสมัยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ ทุติยกรณียวิมานที่ 7 จบ